เขาว่ากันว่าคราบยางกล้วยซักยังไงก็ไม่ออก เจอแล้ววิธีแก้เดี๋ยววันนี้เรามาลองพิสูจน์ให้ดูเห็นๆว่าซักไม่ออกจริงๆไหม หลังจากทิ้งคราบไว้2วัน ทุกคนดูคราบเยอะมาก ถ้าซักไม่ออกได้ทิ้งแน่เลย เดี๋ยวเรามาลองกันว่าผงซักฟอก In Fresh Maxx Plus ตัวนี้จะเอาอยู่ไหม เขาบอกว่าคราบฝังลึกฝังแน่นแค่ไหนก็สลายได้โดยไม่ต้องขยี้แรงใช้ก็ง่ายมากแค่โรยผงซักฟอกบริเวณที่เปื้อนแล้วแช่ทิ้งไว้ได้เลย
วิธีใช้
หรือถ้าหากใครอยากลดระยะเวลาในการแช่ผ้าก็สามารถแช่กับน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนได้เลยนะ วันแรกที่เราแช่ผ้าผ่านไปก็ยังมีคราบอยู่นะทุกคน เอ๊ะหรือเราจะได้ทิ้งจริงๆ เดี๋ยวเราจะแช่ไว้อีกคืนนึงนะทุกคน สามารถโรยผงซักฟอกบริเวณที่เปื้อนเพิ่มได้เลยนะ หลังจากแช่ไว้ในวันที่ 2 ผลปรากฏว่าออกหมดแล้วทุกคน มันออกหมดเกลี้ยงจริง ๆ ดูสิทุกคนคราบยางกล้วยที่เคยฝังแน่น หายเกลี้ยงเลย ไม่ต้องขยี้แรง ไม่ทำลายเนื้อผ้า แถมยังหอมสดชื่นสุดๆ ไม่มีกลิ่นบูดเลย นี่แหละค่ะ ที่ต่างจากผงซักฟอกทั่วไปเพราะ Infresh Maxx Plus เขาเป็นสูตรเข้มข้นที่ทำงานลึกถึงเส้นใยจริง ๆ ใช้ได้ทั้งผ้าสีและผ้าขาว หอมติดทนนานแม้ตากในที่ร่ม และที่สำคัญไม่กัดมือด้วยนะ ถ้าใครเบื่อที่จะขยี้ผ้าแรงๆ หรือคราบดื้อๆที่ซักกี่รอบแล้วไม่ออก ลองเลย Infresh Maxx Plus ซักง่าย ประหยัดแรง ประหยัดเวลา คุ้มค่าทุกเม็ดแน่นอนพ่อบ้านแม่บ้านคนไหน อยากให้เรื่องการซักผ้าเป็นเรื่องง่าย กดสั่งซื้อได้เลย